ชาญรงค์หอมชี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอ๊อฟแมนหกครับผม วันนี้ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คอน มินิคอนเสิร์ตสี่หนุ่มยังบลัดนะครับเป็นสี่หนุ่มเลือดใหม่นะครับแห่ง True Academy Fantasia ครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า มีใครบ้าง นะต้องเดินหาก่อนแล้วว่า ขอโทษนะครับมาเชียร์ใครครับผม
ปอค่ะ
ปอ ขอเสียงให้ปอด้วยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูทางนี้ โทษนะครับมาเชียร์ใครครับ
เชียร์ปอค่ะ
เอาขอเสียงให้ปออีกรอบนึงครับ จะมีปออีกไหม อันนี้ถือป้ายนี้นะไม่ใช่ปอแน่นอนครับมาเชียร์ใครครับ
บอสค่ะ
ขอเสียงบอสหน่อยครับ มาเชียร์ Aof เดี๋ยวก่อนไว้ข้างหลังก่อน มาเชียร์ Aof ไว้ข้างหลังนะครับ ทางนู้นเชียร์ใคร เชียร์ไหมขอเสียงให้ไปนะครับ คนสุดท้าย คนสุดท้ายครับน้องบอสน้องบอสขอเสียงให้น้องบอสเลยครับ อันนี้เชียร์น้องบอสใช่ไหมฮะ ผมถามตรงๆเลยว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ได้เปิดดูโมเดิร์นไนน์ป่ะ เอาช่อง 3โอ้นี่รักน้องบอสจริงฮะ
อย่าลืมต้นนะฮะต้น
ต้นนะครับ ขอเสียงให้ต้นด้วยครับ และสี่คนเลยสี่คนเลยดูกันเลยดูกันเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ขอเชิญพบกับ ปอ บอสเบนและก็ต้นด้วยครับ